สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะไปไหว้พระ ทำบุญที่วัดวีระโชติกันนะคะ จะไปไหว้องค์ปฐมกันค่ะ อาจารย์นัทคะ
ไปครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์หญิงก็จะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่วัดวีระโชตินะครับ เพื่อเป็นการไปสักการะบูชาองค์ปฐมกันนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งไปสักการะบูชาหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หรือจะเรียกว่าพระราชพรหมยานนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนที่วัดวีระโชตินะครับด้วยความตั้งใจ ถือเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องนะครับได้ชมกันด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ติดตาม อยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าท่านถูกใจก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะกดให้อาจารย์หญิงด้วยนะคะ
ครับก็กดเข้าไปที่ช่องของอาจารย์หญิงนะครับ
พรหมวิหารสี่หน้าสิริโหราศาสตร์ค่ะ
ครับก็ ช่องของอาจารย์หญิงก็ พรหมวิหารสี่ณสิริโหราศาสตร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ
ค่ะ
ทั้งชมทั้งฟังเลยกันแล้วกันนะครับ ชมไปด้วยฟังไปด้วยเพลินๆนะครับ เราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเส้นทางสายพระพุทธศาสนา นะครับ ให้กับพี่น้องทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วก็พร้อมทั้ง ถ้ามีโอกาสแล้วก็เดินทางติดตามกันไปเลยนะครับ ที่วัดวิริโชติแห่งนี้นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
เอาช่วงนี้เราไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปค่ะ
ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็มาถึงที่วัดวีระโชติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปนมัสการองค์ปฐมกันนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมา สักการะบูชาที่องค์ปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดวีระโชตินะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมาสักการะบูชานะครับ องค์ปฐมแล้วก็มาสักการะบูชาหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันนะครับ ที่วัดวีระโชติแห่งนี้ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็มาเลยนะครับ มาทำบุญไหว้พระนะครับ มาสักการะบูชาองค์สมเด็จนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็ จะพาท่านเดินเวียน3รอบนะครับ รอบฐานขององค์สมเด็จนะครับ หรือองค์ปฐมนะครับ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงนะครับ สำหรับวิหารแก้วนี้ก็เป็นวิหารแก้วที่มีความงดงามมากที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่วิหารแก้วแห่งนี้นะครับ ที่องค์ปฐมได้ประดิษฐานอยู่นะครับ พร้อมทั้งหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สำหรับวิหารแก้วนี้นะครับ ก็เป็นวิหารแก้วที่มีความงดงามนะครับ ตระการตามากที่สุดนะครับ ของจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ สำหรับท่านที่ ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมาที่วัดวีระโชตินี้เลยนะครับ ระยะทางสะดวกสบายนะครับที่จะเดินทางเข้ามานะครับเราก็ นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับ ได้ชมและได้ติดตามกันนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้เราก็มาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านมาสักการะบูชากับองค์ปฐมแล้วนะครับ ที่มีความงดงามที่สุดนะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งมาสักการะบูชาองค์ปฐมกันที่วิหารแก้วแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาสักการะบูชา องค์ปฐมอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ ที่อยู่ในวิหารแก้วแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาสักการะบูชาขอพรกับ หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งเรียกว่าหลวงพ่อโสธรทั้ง 5 พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านเยี่ยมชมนะครับ บริเวณสถานที่ วิหารแก้วแห่งนี้นะครับ สำหรับวัดวีระโชตินี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่มีความเจริญทางด้านพุทธศาสนานะครับ ขณะนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาสักการะบูชาหลวงพ่อโตบางพลีแล้วนะครับ สำหรับหลวงพ่อโตนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะครับ เราก็นำเสนอ ให้กับท่านที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็ มาสักการะบูชาขอพรกันเลยนะครับ ขณะนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแล้วนะครับ สำหรับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทนะครับที่มีความงดงามมากอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ ขณะนี้เราก็พาท่านเยี่ยมชมที่วิหารแก้วก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมภายนอกต่อไปเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านมาสักการะบูชาพระศิวลีแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ชีวิตไม่ดีไม่มีความสุขนะครับทำมาหากินไม่ขึ้นหรือทำอะไรไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ขอแนะนำให้กับท่านมาสักการะบูชาขอพรกับพระศิวลีนะครับ เพราะว่าพระศิวลีนี้เป็นพระผู้มีเมตตานะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็จะให้ท่านผู้ชมชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะไปเยี่ยมชมบริเวณภายนอกต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับถ้าท่านมีโอกาสก็ แวะเวียนเดินทางมาเที่ยวที่วัดวีระโชติแห่งนี้นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโนแล้วนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่วิหารแก้ววัดวีระโชติแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อก้าวหน้ามหาลาภนะครับ แล้วก็มี ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ด้านซ้ายก็เป็นลักษณะหน้ายักษ์นะครับด้านขวาก็เป็นลักษณะหน้าหล่อนะครับ สำหรับปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนี้ก็มีหน้าที่นะครับปกครองดูแลรักษา มนุษย์โลกที่ มีความทุกข์ความยากนะครับ สำหรับท่านที่มีความเดือดร้อนนะครับอยู่ไม่ร่มเย็นเป็นสุขมีแต่ความทุกข์ เราก็จะขอแนะนำให้กับท่านนะครับสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณโนหรือท้าวนาตะโกเวนนะครับ แล้วชีวิตของท่านจะดีแน่นอนนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดวีระโชติก็มาได้เลยนะครับทุกวันนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วก็เป็นสายบุญไปในตัว เพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัด บำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านวนเวียนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับ
ค่ะมาขอพรขอโชคขอลาภการงานการเงิน ได้เงินได้ทองได้กันนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
ครับก็พี่น้องประชาชนที่ท่านติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับถ้าอยู่ไม่ไกลเกินนะครับ ท่านก็เดินทางมาที่วัดวีระโชติจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับมาเยี่ยมชมสถานที่ของวัดกว้างขวางมากเลยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะพยายามนำเสนอสถานที่วัดวารามต่างๆนะครับให้กับทุกท่านได้ติดตามชมกันนะครับ
มีทั้งหน้ายักษ์หน้ารอเลยค่ะ
ครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนี้ก็มีทั้งหน้ายักษ์หน้าหล่อนะครับ
มาขอพรกันได้
สำหรับท่านที่ต้องการอำนาจวาสนาก็ มาสักการะบูชาหน้ายักษ์นะครับ ถ้าสำหรับท่านต้องการโชคลาภก็มาบูชาหน้าหนุ่มนะครับหน้าหล่อ
ค่ะ
หน้ายักษ์หรือหน้าหนุ่มหรือหน้าหล่อก็เหมือนกันนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือองค์เดียวกันนี่แหละครับ แต่เป็นลักษณะคนละปางนะครับ
ค่ะเขาอยู่ในมหาราชทั้งสี่
เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณโนนี้ก็อยู่ในมหาราชทั้งสี่นะครับ เป็นนายผีเป็นเจ้านายยักษ์นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสะพานข้ามน้ำนะครับสวยงามมากเลยนะครับ บริเวณที่ราวสะพานสองฝั่งนี้นะครับก็เป็นลักษณะพญานาคนะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชน เดินทางมาเที่ยวกันกับสถานที่แห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาท่านผู้ชมไป สักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเงินไหลกันนะครับเอาช่วงนี้ไปกันเลยนะครับ
ไปค่ะ
มา สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อเงินไหลแล้วนะครับ
ก็ นั่งพักกันด้านหน้าเดี๋ยวคู่จบกันได้กระดาษ A4 ได้
เพื่อจะพาท่านไปสักการะบูชาขอพรเพื่อให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะที่เก๋ที่ไหนที่ดูหรือเปล่าไม่รู้เลยเนาะกระดาษทิชชู่เดินได้นะ
ค่ะเดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อเงินไหลกันนะคะ
ค่ะเชิญเดินได้เลย
ไปเลยค่ะ
ค่ะก็นะคะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาสักการะบูชาหลวงพ่อเงินไหลกันแล้วนะครับ
ทางด้านซ้ายมือของพระสังฆจายนะคะ จ้า
เพื่อเป็นการขอพรนะครับ
ค่ะกระดาษทิชชู่เดินได้นะคะเดินเช็ดมือได้เลยค่ะเช็ดหน้าได้ค่ะได้เลยค่ะไม่ต้องเก็บจ้า
ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาสักการะบูชากับสถานที่แห่งนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวก็ไปนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนนะคะ
เอาละครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านไปมอด
พักร้อนหายเหนื่อยแล้วก็ค่อยไปร่วมบุญกันต่อนะคะ
ใต้ฐานหลวงพ่อเงินไหลแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดวีระโชติแห่งนี้นะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อเงินไหลแล้วนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ วัดวีระโชติแห่งนี้นะครับ
คู่กันได้เลยจ้าพักเสร็จแล้วเดินได้เลยค่ะแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็สิ่งต่างๆตลอดสิ้นปีนี้นะคะ
สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดวีระโชติแห่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ก็เดินเวียนซ้าย3รอบนะครับ
ค่ะเดี๋ยวอย่าลืมไปตีกลองด้านซ้ายมือของพระสังฆจายนะคะ
เพื่อเป็นการต่อชะตาเสริมบารมีก็เวียนขวา 3 รอบเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะเติมบุญน้ำมันตะเกียงก็ได้ฝ่ามือเนาะก็สามารถร่วมบุญกันได้นะคะก็แนะนำเนาะให้เติมวันเกิดของเราก่อนจากนั้นก็เวียนให้ครบทั้ง9ดวงนะคะเผื่อช่วงจังหวะวันเกิดของเราเป็นวันอ่อนเนาะวันอื่นๆก็จะได้หนุนนำดวงชะตาของเราให้ผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็สิ่งต่างๆตลอดสิ้นปีนะคะ ค่ะไหว้พระขอพร
สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับชมกันให้จบคลิปนะครับ ดูกันให้จบคลิปถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวกันนะครับมาไหว้พระมาทำบุญกันที่วัดวีระโชติแห่งนี้นะครับ มาสักการะบูชาหลวงพ่อเงินไหลสำหรับท่านที่มีความเป็นอยู่ไม่ดีเงินทองฝืดขัดนะครับ เราก็ขอแนะนำให้กับท่านเดินทางมาสักการะบูชาหลวงพ่อเงินไหลแล้วชีวิตท่านจะดีแน่นอนนะครับ นี่คือประสบการณ์จากที่เราได้เจอมานะครับ สำหรับคนที่ดวงตกชะตาไม่ดีนะครับ เดินทางมาขอพรกับหลวงพ่อเงินไหลแล้วชีวิตท่านดีแน่นอนนะครับ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และเสริมดวงชะตาไปในตัวนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของปู่ศรีสุโธมย่าศรีปทุมมาแล้วนะครับ เราก็มา เที่ยวเยี่ยมเยียนกับสถานที่แห่งนี้นะครับ เยี่ยมชมกันนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาได้เลยนะครับทุกวันนะครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับแล้วก็งดงามที่สุดนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าช่อฉัตรนะครับ ที่เป็นช่อเงินที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ช่อฉัตรที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ในโอกาสต่อไปก็จะนำขึ้นไป ประดิษฐานอยู่ที่ สูงสุดของวิหารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดวีระโชตินี้นะครับ เราก็จะขอชวนเชิญและขอแนะนำให้กับท่านนะครับสำหรับท่านใดที่ดวงตกชะตาไม่ดีชีวิตไม่ดีนะครับ เราก็ขอแนะนำให้ท่านมาทำบุญนะครับ สร้างช่อฉัตรผูกผ้าสามสีตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงนะครับ ฝากไว้ที่ช่อฉัตรเมื่อถึงเวลาแล้วทางวัดก็จะได้นำขึ้นไปประดิษฐานอยู่บนยอดวิหารที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำประดิษฐานอยู่นะครับ เราก็ ขอชวนเชิญนะครับ ให้ทุกท่านที่มีเจตนาถ้ามีเวลาก็เดินทางมาทำบุญกับที่วัดวีระโชติแห่งนี้นะครับสำหรับวัดวีระโชตินี้ก็อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ เป็นสถานที่ร่มเย็นนะครับ เป็นสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดเลย เพราะว่าอยู่ที่บริเวณกลางทุ่งนะครับ สำหรับวัดวีระโชตินี้ก็เป็นสถานที่ลานบุญจริงๆนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็ลองติดตามกันมาดูนะครับ สถานที่นี้ถ้าท่านมาแล้วเราบอกได้เลยว่าท่านจะติดใจแน่นอนนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์หญิงก็จะพาท่านมาเยี่ยมชมสถานที่ กันใหม่นะครับ
ค่ะคลิปนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะจะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ